ตัวนี้เป็นตัว TRD Sportivo นะครับ ขับ สี่ นะครับผม เม็ดอาร์ค Mark คิว ซี ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ เป็นล้อที่เป็นล้อแม็กลาย TRD นะครับผม ตัวนี้จะมีโลโก้ความสะอาดและความเรียบร้อยของตัวรถนะครับ พร้อมขายไปเลยที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับมอส BT Perfect Car นะครับผม และวันนี้ผมอยู่กับรถคันนี้เลยครับผม Toyota Fortuner นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น สามจุดศูนย์ ตัวนี้เป็นตัว TRD Sportivo นะครับ ขับ สี่ นะครับผม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามชมคลิปกันนะครับผม ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วย หรือถ้าสนใจนะครับ โทรหาผมได้ที่เหมือนเดิมนะครับผม ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สาม เก้า ครับผมเอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถของคันนี้กันได้เลย คันนี้เป็น Fortuner นะครับ ขับ สี่ Full Time ตัว สามจุดศูนย์ TRD Sportivo นะครับ คันนี้เป็นตัว TRD แท้โรงงานนะครับ part รอบคันนะครับ เป็นตัว TRD มีโลโก้ TRD นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับผม ตัวนี้จะมีโลโก้ TRD นี่บ่งบอกเลยว่าคันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ คันนี้เป็นรถสีขาวนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ผ่านการทำสีจากเรานะครับ เป็นการอาบน้ำมา แต่ตัวรถนะครับ การันตีเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน มาดูห้องเครื่องกันได้เลย นี่ คันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นรถที่เดิมๆเลยนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ หัวน็อตนี่ฝากระโปรงเดิมๆเลยเม็ดอาร์คมาร์ค คิว ซี ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ขับ สี่ Full Time นั่นเอง ใครที่เป็นสายที่ต้องบอกว่า ออฟโรด หรือชอบในการขับ สี่ หรือชอบรถขับ สี่ นะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน และที่สำคัญเครื่องตัวนี้ทนมากๆ นี่ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านข้างกันเลย ตามมอดมาได้เลยครับ ด้านข้างนะครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย ตัวนี้พิเศษมากๆนะครับ จะเป็นล้อที่เป็นล้อแม็กลาย TRD นะครับผม ตัวนี้จะมีโลโก้ TRD นะครับผม ซึ่งลายล้อตัวนี้แค่ล้อแม็กก็แพงเอาเรื่องเลยนะครับผม มากับล้อแม็กขนาดนี่เลยครับ เดี๋ยวดูตึ๊ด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 ขนาดเท่าไหร่เอ่ย ขนาดขอบ สิบแปด TRD นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ นี่จะมีโลโก้บอกเลยว่าตัวนี้เป็นรุ่น สามจุดศูนย์ เครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับ เป็นรถที่เครื่องยนต์ที่ทนมากๆ และประหยัดมากๆเลย ด้านข้างดีไซน์ของตัวรถอย่างที่ผมบอกไปนะครับ สเกิร์ตด้านข้างทุกอย่างจะเป็นของ TRD เดิมโรงงานนะครับ และด้านหลังก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังนี่มีโลโก้ TRD บอกด้วยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น TRD ซึ่งทำไมผมต้องย้ำ TRD เพราะรถคันนี้เป็น TRD ซึ่งพิเศษมากๆเลย นี่จะมีโลโก้ TRD Sportivo เป็น วี เอส ซี ด้วยนะครับ มีระบบ วี เอส ซี Toyota Fortuner Full Time four Wheel นั่นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดของตัวรถคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถเดิมๆโรงงานนะครับ ด้านหลัง พิเศษของรถคันนี้เลยคือความสะอาดและความเรียบร้อยของตัวรถนะครับ พรมตัวนี้เป็นพรมกำมะหยี่นะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้มาชมตัวจริงนะครับ ใครที่สนใจอยากให้มาดูเลยแบ็คไลท์ต่างๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยต้องบอกอย่างนี้นะครับฝ้าเพดานเนี่ยสะอาดมากๆดูนะครับแบ็คไลท์ตรงเบาะนั่งนะครับ ก็สามารถพับขึ้นได้นะครับ มีพื้นที่ space ในการบรรทุกสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะ จะบรรทุกผู้โดยสารจำนวน เจ็ด ท่านก็บอกเลยนั่งสบายๆกันเลย นี่หัวน็อตเม็ดอาร์คมาร์ค คิว ซี ทุกอย่างอยู่ครบเดิมๆเลยนะครับ และที่สำคัญนี่ตามมอดมาดูตรงนี้ได้เลยครับ ตัวนี้จะมีสติกเกอร์ที่บอกว่ารถคันนี้มีระบบ Cruise Control นะครับผม หรือระบบล็อกความเร็วนั่นเองนี่เป็นยังไงบ้างครับ กับรถ Toyota Fortuner รุ่น สามจุดศูนย์ TRD Sportivo นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นขับ สี่ แล้ว เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันบ้างครับผม ตามมอดมาได้เลย และตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่ในห้องโดยสารของ Fortuner สามจุดศูนย์ TRD Sportivo คันนี้แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของรถคันนี้นะครับ ไม่ใช่รุ่นนี้ของคันนี้เนี่ยคือความสะอาดและความเรียบร้อยนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีมากๆเลย ดูได้เลยนะครับคอนโซลเนี่ยไม่มีการแตกหรือริ้วรอยการขูดขีดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูนี่ครับตกแต่งด้วย Kevlar นะครับ ตัวจะมาเฉพาะในรุ่น TRD เท่านั้น ระบบแอร์เป็นระบบแอร์ออโต้นะครับ ตัวนี้มีระบบ Navigator มาให้ด้วย นี่เปิดแอร์ออโต้ก็ทำงานได้แบบอัตโนมัติเลย ดูนะครับผมความสะอาดความเรียบร้อยของรถคันนี้ ต้องบอกว่าคันนี้อยู่ได้ไม่นานแน่ๆนะครับผม ตัวเบาะก็สะอาดนะครับ ร่องรอยการใช้งานมีบ้างนะครับ แต่ความสะอาดนะครับผมต้องให้คันนี้เลย เป็นรถที่สะอาดมากๆ เจ้าของดูแลดีมากๆ มีโลโก้สปอร์ต TRD Sportivo นะครับผมปักให้ด้วยนะครับนี่ปั๊มลงไปให้ด้วย นี่เบาะด้านหลังนี้ต้องบอกว่าแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ การใช้งานเนี่ยซึ่งเจ้าของดูแลดีมากๆนะครับคันนี้ก็จะมียานมาให้แต่ว่าต้องบอกเลยว่าดูแลดี คันนี้สภาพภายในสมบูรณ์หัวเกียร์เรียบร้อยสมบูรณ์ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้แล้วก็ตรงตัวนี้ก็จะเป็น Kevlar นะครับแผงประตูด้านข้างก็เป็น Kevlar ทั้ง สี่ บานเลย แต่ Kevlar ไม่มีริ้วรอยเลย อยากให้เข้ามาชมกันนะครับผม และที่สำคัญรถคันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นระบบ Cruise Control นะครับ มีระบบ Cruise Control มาให้ด้วย และที่สำคัญนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม หนึ่งแสนสามพัน กว่ากิโลเมตร ถ้าท่านไม่เชื่อท่านลองมาดูได้เลยครับ ตัวรถคันนี้กับเลขไมล์คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าการันตีให้เลยนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับผมสำหรับ Fortuner TRD Sportivo สาม จุดศูนย์ ขับ สี่ คันนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวรถเข้ามาใหม่วันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยอยู่ได้ไม่นานแน่นอน ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ on air ไปหรือลูกค้าบางท่านก็มีแวะเวียนเข้ามาชมบ้างแล้ว แต่ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมโทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สาม เก้า ผมมอสนะครับยินดีที่จะให้บริการท่านนะครับ โทรหาผมได้ตลอดเลย และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับท่านไหนที่รอฟังราคานะครับ ราคาคันนี้ เปิดราคาพร้อมขายไว้เลยที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ย้ำอีกครั้งนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ท่านได้อะไร ท่านได้รถ Fortuner ขับ สี่ TRD Sportivo นะครับ ที่มีความเรียบร้อยและสะอาดมากๆนะครับ ตัวรถเนี่ยเรียบร้อยจริงๆ อยากให้เข้ามาชม ถ้าสนใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับผม หรือโทรหาผมได้นะครับ ย้ำอีกครั้งครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สาม เก้า สำหรับวันนี้ผมมอสและ BT Perfect Car ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ